หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Celerio คอมแพคคาร์สุดคุ้ม ประหยัดน้ำมันมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตร ราคาเริ่มต้นเพียง 300,000 บาท ผ่อนสบาย สอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนูใกล้สนามบินขอนแก่น โทร 0899446836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ทุกท่านสามารถพูดคุยกับผมส่วนตัวพร้อมเพื่อนๆแฟนผีแดงได้ที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เริ่มมาที่ความคืบหน้าในการคัมแบ็กลงสนามของปอล ป็อกบา ราล์ฟ รังนิกกุนซือของทีมให้สัมภาษณ์ใน press conference ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้ว่าปอล ป็อกบายังไม่พร้อมสำหรับ 2 เกมที่เหลือในเดือนนี้ค่อนข้างแน่นอนแล้ว แต่หลังจากพักเบรกทีมชาติตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะมีเกมบอลถ้วยกับมิดเดิลสโบรและมีเกมกับเบอร์ลี่รออยู่ ซึ่งรังนิกเองคาดหวังว่าป็อกบาจะฟิตเต็มร้อยสำหรับช่วยทีมในช่วงนั้นมากกว่า กุนซือปีศาจแดงยังเผยอีกว่าการลงซ้อมด้วยกันมื้อแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ปอลคือนักเตะที่พิเศษ ความพร้อมของเขาก็ดีขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ เชื่อว่าปอลจะสามารถสร้างความแตกต่างในแดนกลางให้กับทีม และมีโอกาสลุ้นลงสนามเป็นตัวจริงหลังจากพักเบรกทีมชาติแน่นอน ในประเด็นเรื่องสัญญาที่ใกล้จะหมดลงนั้นกุนซือชาวเยอรมันตอบแบบเลี่ยงๆว่าเขาตอบไม่ได้เพราะไม่ใช่คนจัดการเรื่องนี้ ดังนั้นแฟนปีศาจแดงเองต้องลุ้นกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วปอลจะได้ไปต่อกับทีมหรือไม่ในฤดูกาลหน้า มาดูที่อองโตนี่มักเซลกันบ้างครับ ประเด็นที่มีการโต้ตอบระหว่างราล์ฟ รังนิกผ่านสื่อก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าทางกุนซือยูไนเต็ดได้บอกในการแถลงข่าวแล้วว่าตัวนักเตะได้พูดคุยส่วนตัวกับปัญหาที่เกิดขึ้นและได้รับการแก้ไขเรียบร้อย แม้รังนิกจะไม่ได้อธิบายว่าพูดคุยอะไรกันครับ แต่ก็มีความเห็นจากร็อบดอสัน กูรูข่าวจาก ESPN รายงานว่ารังนิกกับมักเซลนั้นไม่ได้มีใครโกหก แต่เกิดจากการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน มักเซลไม่ได้ปฏิเสธการลงเล่น แต่แค่เขาอาจจะไม่พร้อมลงสนามในเกมกับวิลล่ามากกว่า เนื่องจากนักเตะกำลังอยู่ในช่วงต้องการย้ายทีมเดือนมกราคม เจลูกา ดิมาเซโอสายข่าวอิตาลี รายงานว่ายูเวนตุสกำลังให้ความสนใจในดีลของมักเซลอย่างจริงจัง เนื่องจากสถานการณ์ของตัวเองนั้นประสบปัญหาเรื่องตัวรุก หลังจากเฟเดริโก เคียซ่าได้รับบาดเจ็บปิดเทอมยาวไปแล้ว แถมในรายของเปาโล ดิบาล่าก็ยังตกลงสัญญาใหม่ไม่ได้ จึงทำให้ชื่อของมักเซลเข้ามาเป็นหนึ่งในแคนดิเดตสำหรับการแก้ปัญหาในจุดนี้ ดิมาโซบอกว่าแม็กซ์อเดกรีกุนซือของทีมอยากได้ตัวอองโตนี่ไปร่วมทีมครับ และมีความพยายามในการพูดคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะหลายครั้งแล้ว ถึงตอนนี้จะยังติดอยู่ที่เรื่องค่าเหนื่อยค่อนข้างสูง และหากยืมตัวมาทีมคู่ค้าต้องจ่ายค่าเหนื่อยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอีกด้วย ซึ่งบอกได้เลยว่ายูเว่ก็มีปัญหาเรื่องบัญชีตัวแดงเหมือนกันครับ การเจรจาอาจจะยืดเยื้อแน่นอน ส่วนเจสซี่ลินการ์ดได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าทำให้น่าจะไม่มีชื่อติดทีมไปในเกมเบรนท์ฟอร์ดและไม่ได้ลงเล่น ในซีซั่นนี้ลินการ์ดลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปเพียง 9 เกม ทำได้ 2 ประตู และยังคงมีข่าวเรื่องการย้ายทีมเช่นเดียวกับมักเซล แต่ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วจะมีความคืบหน้าในเดือนนี้หรือไม่ มาดูฝั่งขาออกอีกหนึ่งคนครับ เป็นเรื่องของอันเดรส เปเรล่าที่ปีศาจแดงปล่อยตัวให้ฟลาเมงโกยืมไปใช้งาน ตอนนี้เปเรล่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในลีกบราซิล และ2สโมสรเริ่มพูดคุยถึงการซื้อขาดไปบ้างแล้ว เบื้องต้นยูไนเต็ดเรียกค่าตัวไปที่ 10 ล้านปอนด์แต่ทางฟลาเมงโกขอต่อรองมาที่ 6.7 ล้านปอนด์และเหมือนพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายราคานี้เท่านั้น หากปล่อยตัวนักเตะได้ ESPN ระบุว่าจะนำเงินก้อนนี้มาเดินดีลกองกลางในเดือนมกราคมนี้เลย ซึ่งในเรทราคาที่ใกล้เคียงกันคือเดนิส ซากาเลียครับที่กำลังจะเป็นฟรีเอเย่นต์และมีค่าตัวประมาณ 6 ล้านยูโร ตามรายงานจากสปอร์ตวันสื่อเยอรมัน แต่กระแสข่าวเริ่มซาลงไปบ้าง หลังจากที่มีรายงานว่าบอร์ดบริหารจะไม่อนุมัติงบประมาณให้ซื้อในเดือนมกราคม รายชื่อนักเตะที่เดินทางไปเบรนท์ฟอร์ดก่อนดวลกันในคืนวันพุธ ปรากฏภาพอองโตนี่แม็กซ์เวลติดทีมไปด้วยครับ เช่นเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโด นักข่าวที่เกาะติดอยู่ที่สนามบินแจ้งว่ามีทางเข้า2ทาง และเป็นทางเข้าแบบส่วนตัว จึงอาจไม่เห็นผู้เล่นบางคน คิดว่าจารอนซานโช อารอนวิซาก้า และลุคชอ ที่ไม่ปรากฏรายชื่อนั้นน่าจะเดินทางไปด้วย รายชื่อนักเตะที่ช่างภาพเห็น 17 คนครับมี DKR ฮีตัน เฮนเดอร์สัน วาราน แม็กควาย ลินเดเลิฟ เตเลส โจน มาติช แม็กโทมิเน เฟร็ด ฟันเดเบก บรูโน่ มาตา อิลังกา มักเซล และโรนัลโด ต่อกันที่พรีวิวก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดพบแมนยูไนเต็ดแข่งขันที่สนามเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม คือวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคมเวลาตี 3 ตรง ถ่ายสดทางทรูพรีเมียร์ลีก ผลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจและช่องแมนยูสู้ตายเช่นเดิมครับ สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เบรนท์ฟอร์ดไม่มีดาวิดรายา ชาลีกูด ส่วนซังก้าต้องรอประเมินความฟิต จอร์ดดาซิลวา จูเลียนเยนเวีย และแฟรงค์ออนเยกาไม่อยู่ในทีม เบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์มาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูอัลวาโร เฟร์นันเดส เซนเตอร์ 3 คนคริสตอฟอาเยอร์ พอนตัสแจนเซน และอิธานพินน็อก วิงแบ็ก2ฝั่งเป็นแมตต์เลอร์สเลฟและเซอร์กี้คานอส มิดฟิลด์ตัวกลาง 3 คน วาจารีเจเนล คริสเตียนนอร์กาดและมาเตียสยานเซน หน้าคู่อีวานโทนี่จับคู่กับไบรอันเอ็มบิวโม แมนยูไนเต็ดของราล์ฟ รังนิกน่าจะใช้ระบบ 4-3-3 ต่อไปหลังจากทำได้ดีในครึ่งแรกของเกมที่แล้วครับ ผู้รักษาประตูดาบิดเดคาก็หลัง 4 คนเดียโก้ดาโล ลาเฟวาราน แฮร์รี่แม็กควายและลุคชอ มิดฟิลด์ตัวปัดกวาดเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ คู่กลางคือเฟร็ดกับบรูโน่แฟร์นันเดส ปีกขวาจดอนซานโช ปีกซ้ายแอนโทนีอิแลงกา หน้าเป้าน่าจะปรับมาใช้คริสเตียโนโรนัลโดบ้าง รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น อัปเดตเช้าวันพุธที่ 19 มกราคม ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่อังเดรมาริเนอร์ ส่วนผู้ตัดสินที่ดู VAR คือพอลเทียนี่ จากผลงานเกมก่อนของยูไนเต็ดบ่งบอกว่าเมสันกรีนวูดนั้นต้องปรับอีกเยอะครับในจังหวะสุดท้าย ที่ทำให้เพื่อนเสียโอกาสไปในหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งปกติแล้วราล์ฟ รังนิกมักจะเลือกใช้นักเตะจากคนที่ฟอร์มดี หรือฟิตกว่าลงสนามก่อน นักวิเคราะห์เชื่อว่าแอนโทนี อีแลงกาที่ทำได้ยอดเยี่ยมในเกมก่อนน่าจะได้มีส่วนร่วมต่อไป ส่วนฝั่งขวานั้นหลายๆคนอยากเห็นจดอนซานโชได้ออกสตาร์ทบ้าง เพราะตั้งแต่ย้ายมาเขาลงเล่นปีกขวาน้อยมาก โดยส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งที่เล่นได้ 2 ฝั่ง ตั้งแต่แผน 4-2-2-2 ต่อมาที่ 4-2-3-1 และล่าสุด 4-3-3 นั้นถ้าซานโชฟิต เขาอาจจะเติมเต็มทางฝั่งนี้ได้แน่นอนร่วมกับเดียโก้ดาโลที่ชอบเติมขึ้นมา และประสานงานกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าซานโชยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด และฉายแววออกมาได้มากนัก ตั้งแต่ต้นฤดูกาล แต่เขาเริ่มยกระดับขึ้นมาได้บ้างตอนที่ไมเคิลคาริกคุม หากได้รับโอกาสก่อนเมสันกรีนวูดอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในฤดูกาลนี้ของยูไนเต็ดก่อนจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายด้วยบอลครอสจากสุดเส้น การทำชิ่ง 1-2 การให้แล้วไป Give and Go และการให้บอลง่ายๆอย่างที่ทุกคนอยากเห็น ซึ่งซานโชอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่มาเติมเต็ม 4-3-3 แผนใหม่ของราล์ฟ รังนิกก็เป็นได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ